ทำไมผู้หญิงทุกคนถึงชอบทำสีแดง ไม่ว่าจะเป็นสีแดงนี้ หรือแดงไหน เทรนด์สีแดงก็ไม่เคยเอาเลย ก็เป็นเพราะว่าตามหลักจิตวิทยาของสีแดงแล้ว เป็นสีที่เสริมสร้างความมั่นใจ และสร้างความดึงดูดอย่างมีเสน่ห์ เหมือนกับลูกค้าของเราในวันนี้ ที่ไม่ทำผมนานกว่า สี่ เดือน สีเก่าก็ fade แล้ว แถมโคนก็ขึ้นมาใหม่ เสียความมั่นใจสุดๆ ดังนั้นปฏิบัติการเสริมสร้างความมั่นใจสไตล์เบอร์กันดี้จึงได้เริ่มขึ้น step แรก เราจะเริ่มเชื่อมข้อป้องผมด้วยสี Dipso Ultimate Color Lotion สี บี พี สิบสอง ผสมกับสี Dipso Hair Color เอส พี ยี่สิบสาม และใช้ Activator สิบสองเปอร์เซ็นต์อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า บริเวณโคนเราจะใช้เป็นสี บี พี แปด บวกกับ เอส พี ยี่สิบสาม และ Activator หกเปอร์เซ็นต์อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า สุดท้ายบริเวณปลาย เราจะใช้สี บี พี แปด และ เอส พี ยี่สิบสาม บวก Activator สามเปอร์เซ็นต์อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสอง ผสม Milkshake Spray ลงไปอีก ยี่สิบมิลลิลิตร ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แล้วไปสระเซตบำรุงกันเลย ก็จะได้ finish look ที่ออกมาสวยมีเสน่ห์มั่นใจ ดึงดูดและน่าค้นหาสุดๆ ตามหลักของทฤษฎีสีแดงเป๊ะ ใครๆก็ต้องเหลียวมอง จนเกิดเป็นคำถามที่ว่า